พี่น้องเอ๋ยอีสานเฮาเดี๋ยวนี้บ่คือกี้แต่เก่าก่อน เกษตรกรพัฒนาพึ่งพาตนเองได้ ร่วมสมัยปรับแต่งข้าวแนวใดคือแนวใดดี ปลูกพืชแบบอินทรีย์สารเคมีบ่ต้องมวลพี่น้องก็เชื่อใจ ความปลอดภัยต้องเห็นค่าถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยน ปลูกพืชแบบหมุนเวียนต้องอินทรีย์เท่านั้น ความเชื่อมั่นจังยั่งยืนสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชาวสวนยุคใหม่นะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับ มาชมแปลงผักอเจาะ แบบออร์แกนิก นะครับหรือว่าปลอดสารแบบอินทรีย์นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวจักหน่อยพ่อครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนายสมพงษ์เนตรวงศ์อยู่บ้านเด็กที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหมู่ที่เจ็ด ตำบลเมืองสีไข่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่นะครับ
โอ้เบอร์โทรนำครับพ่อ
เขตตำบล
ประทาเขาอยากกินผัก
เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด หก เก้า เจ็ด สาม เก้าครับผม
ครับผม อันพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีครับ
โอ้
<laughs>
โดนแล้วว่าพ่ออันหันเหมาหาปลูกผักในโรงเรียนเอาจอยแจงสิ
เอาจอยแจมานี่สี่ปีครับสี่ปี
สี่ปี
สี่ปีครับ
ที่เฮ็ดโรงเรือนแบบนี้เลย
ที่เฮ็ดโรงเรียน นะครับมา
แบบใหม่เฮิรนแบบใหม่เนาะ
แบบใหม่ครับ
บ่ได้อันสารฟ้าตาบกกอกล้อมข้างเฮือนคือตะกี้
<laughs> แต่ก่อนกับพี่สถานครับมันก็ได้รื้อออกไปแล้วครับ
แบบนั้น ดีจังไหนพ่อเฮ็ดแบบนี้โรงเรือนแบบนี้
ก็ดีที่เฮาได้ป้องกันไอ้ผีเสื้อหรือว่าอย่างที่น้ำไอ้หนอนน้ำอันนี้มากัดกินผักเฮานะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่เคมี เฮาจะไปพ่นยาก็บ่ได้แต่เราเฮาก็ต้องหาแนวอ้อมไว้
ยิบกินได้เลย
เย็บกินได้เลยครับบ่มีปลอดสาร
ปลอดสาร
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุก
ครับ
ทุกอย่างนี่นี่
ทุกอย่างปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิดอยู่นี่
แต่ว่าอย่าหยิบกินดินปลูก
<laughs> ก็เดี๋ยวแท้ครับ
<laughs> โรงเรือนเฮ็ดง่ายๆนะว่าเนาะ
ครับผม
โค้งเหล็กก็ได้โค้งไม้ก็ได้เด้อนะครับ
ข้องเล็กก็ได้ข้องไม่ก็ได้
แต่ว่าแนวโค้งๆมันใส่ พี วี ซี ขนาด
พี วี ซี ครับใส่ พีวีซี
น่าจะเป็นหกหุ่นหรือสี่หุ่นก็ได้เอาแล้วแต่
ครับเป็น พี วี ซี หกหนนะครับ
หกหุ่นนะครับโค้งลงมา
เขียดเท่ามันอาจจะห่อนได้จะน้อยอาจจะมีแสลมอ่าพ่อปลาปลายน้ำ
บางเทื่อแดดมันแห้ง
ปลาแสลม กันแดดแห้งเธอจังน้อย
ครับผม
ครับ
ในโรงเรือนนี่มีอย่างนี้พ่อ
อ๋อมีผักสลัดครับ ผักสลัดนี่คือสลัดแก้ว
สลัด ครับสลัดแก้ว
ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สลัด <laughs> จำอะไรแล้ว
จำบ่ได้
แมนตัวนี้จำชื่ออะไรขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
ตัวนี้มะเขือเทศ ครับ
พันพันยังละพ่อ
มะเขือเทศพันธุ์เพิ่นเอิ่นกันแต่ว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตคือว่าดำ
มันแดบบ่แห้งบ่จักเด้อ
<laughs> ซ้ำได้พ่อเก็บขาย
ครับสุกเต็มที่เลยนะครับมันก็สีเพราะมันซ้ำนี่ถ้าจะมองไทยก็คงจะเป็นอ่าลักษณะนี่สีนี่นะครับนี่เข้มแล้วครับจังสี่
ซ้ำได้ครับเต็มที่ แบบนี้
เข้มแล้วครับ
โอ
อ่าเจ็บเลย
้ พ่อเคยปลูกสายพันธุ์อื่นนำบ่ครับ
สายพันธุ์อื่นก็มีครับ
พวกเชอร์รี่พวกราชินีพวกนี้
แค่เป็นสายพันธุ์สีเหลืองครับจะว่า บ่ท่านไอ้นี่เป็นหน่วยเยอะมันเยอะอีกอีกอีกโดมหนึ่งขอบหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ
โอ้ครับผม ปลูกยากว่าพ่อมะเขือเทศแบบนี้
ครับก็บ่บ่ยากครับถ้าว่าเฮาก็ป้องกันแต่ม่วนแมลงบ่หยังเท่าแค่นั้นเองนะครับปุ๋ยก็ธรรมดาคือกันทุกอย่างเหมือนพืชอย่างอื่นเหมือนกัน
ปลูกแถวเดียว
แถวเดียวครับ
เสือกโยงขึ้นไป
เสียกโยงขึ้นไปเพื่อว่าให้เพิ่น ขึ้นไปตามเสือกที่เฮาเฮ็ดไว้นะ
อันนี้ป้องกันหรือมันสายน้ำพ่อ
เป็นสายน้ำครับ
สายน้ำ
เป็นสายน้ำครับ สายน้ำถ้าเฮาหดตั้งแต่เข้าย่างบ่ทันได้เป็นหน่วยเป็นหยังพุ่น ถ้าเฮาหดตอนที่เพิ่นเป็นลูกเป็นหน่วยแล้วมันจะ ที่ความหมายว่ามันจะแตกหรือว่าน้ำเยอะเกินไป มันก็จะบ่ค่อยรสชาติจะบ่หวานบ่ไอ้
โอ้
น่ากินคืออันเฮาเฮาควบคุมน้ำ
แสดงว่าบักเขือเทศนี่บ่แม่นแนวเฮ็ดง่าย
ครับผมต้องเฮาต้องเบิ่งเลยนำว่าถ้าเฮามองเบิ่งสิถ้ามันมีหน่วยแตกจังซี่เฮาจะรู้จักแล้วว่า น้ำเกิน
โอ้
เออมันมัน
บ่บ่มักน้ำหลาย
แม่น แต่ว่าเธอก็มักหลายคือกันแต่ว่าช่วงกำลังใหญ่แบบว่าเอ่อที่ยังบ่ทันนี่เป็นหน่วยสุกเดี๋ยวบ่ทันมีหน่วยสุกคือเป็นหน่วยยังน้อยอยู่จังซี่ก็เปิดน้ำใส่ตามสายที่เฮาใส่ปุ๊บได้เลย
โอ้ครับ แต่ตอนนี้หดพื้นเอา
ถ้าตอนนี้เฮาหดพื้นเอาครับ
ครับผม
ไอ้ที่ปลูกใส่ตะกร้าก็น่าจะมีโครงการแบบเดียวนี่กันนี่ คือควบคุมน้ำในอยู่ดีกัน
ป่านนี้ มันขึ้นไปสูงเรื่อยๆบ่พอนั่น
ครับสูงไปเรื่อยครับสูงไปเรื่อย
เฮาสิได้หาไม้สาวตอยบ่
ไม่ครับใบหอยนะกับโค้งน้ำมาอะไรคือเก่า
เอ้าบาดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องนะครับ เจาะเรื่องเล่าของการปลูกมะเขือเทศกับพ่อน้อยหนึ่งนะครับเพื่อหลายๆคนอยากจะขึ้น ปลูกข้างบ้าน
ครับ
ได้บ่แมลงมันหลายบ่พ่อเกี่ยวกับสิ่งรบกวน
ก็เฮาดูเนี่ยถ้าบ่มากเกินไปก็บ่น่าตกใจมะ
ได้อยู่เนาะ
ครับผมว่าได้แล้วก็เฮาก็ปักดักขึ้น
ครับ
เอ่อโยงเสือกหรือจังไดเอาไม้ปลายไม้ไผ่เฮาน่ะก็ได้ถ้าเฮามีความว่าจากการอยากปลูกจาก อยากอยากอยากทำอยากปลูกจังซี่นะ
ครับผมเอาตำลงบานนี้ ขั้นตอนในการปลูกพ่อปลูกใส่เข่ง
ปลูกใส่เข่งครับเฮามีปุ๋ยหมักไอ้ดินหมักอยู่แล้วนะ
ดินหมักนี่ใส่
เฮาก็เอามาใส่
มีหยังแน่ในดินหมักครับ
แล้วหมักก็เน้น ไหนหลายกูโมที่สุดคือใบส้มสา เฉพาะผมทำนี่นะครับนี่
โอ้
ไอ้ใบหมักของผมทำนี่คือใบทุ่มสา เออไม่หูจักว่าเนาะก็ทุ่มสาบัดนี้เนาะ
ใบจามจุลีต้นซ้ำสาซ้ำฉาน่ะ
ครับจามเจรี แมนแมนแมนครับ
เอาใบซ้ำสามา
ครับผมมาหมัก
มีจักส่วนครับใบซ้ำสา
แล้วบานนี้ก็มีขี้ไก่
ขี้ไก่ซ้ำสาขี้ไก่
ขี้ไก่ถ้าเฮาใบสำสามาลดหนึ่งจังสี่นะ
ครับ
แล้วบานนี้เฮาจะใส่ขี้ไก่ประมาณจักหกศอบ
รถหนึ่งนี่รถอีหยังละบาทนี่
อ่ารถกี่อัพครับ
เอาพี่น้องคำนวณเอาก็แล้วกันรถปิกอัพหนึ่ง
เออเขาว่าเอาเดียวกันเพราะว่ามันเป็นเป็นปริมาณบ่แม่นนะ
บาทนี้ขี้ไก่หกสอบ
ครับผม
อีหยังอีกวันนี้ครับ
ก็ก็มีแค่นั้นก็มีไอ้ไอ้จุลินทรีย์
จุลินทรีย์หยังนอบาทนี่
เอ่อของกรมพัฒนาที่ดินเป็นไหมานะพวกอัน ปุ๋ยหมักเอ้ยอันอันน้ำเท่ารับหมักดินนะครับนะ
ครับใส่ดินน้ำบ่บาทนี้
เอ้ยเขาเรียกปุ๋ยแต่ว่าดินนะเอาใส่ดินใส่ปุ๋ยหมักเขานี่ใส่ใบไม้เขานี่นะนะ
อืม โอ้ต้องเป็นปุ๋ยหมักอย่างเดียว
ครับปุ๋ยหมักเพื่อว่ามันจะได้โปร่ง บ่ว่าได้ใส่ดินเยอะงั้นนะครับถ้าเขาจะใส่ดินน้ำเขาก็เอา
มีใบมีใบไม้
ตามสภาพ
มีขี้ไก่ดินดินบ่ได้ใส่ซะบ่นี่
แฟน ครับจุลินทรีย์ใส่เยอะครับ
ดินจุลินทรีย์แบบใดน้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ก็ดินปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่แหละครับ
ดินถุงเลยบ่
ครับผม
ดินถุงอ่ะ
อ่าดินถุงสมไปแน่เล็กน้อย
ดินธรรมดาบ่ได้ใส่บ่
ดินธรรมดาบ่ได้ใส่ครับบ่ได้บ่บ่ได้ใส่ครับ
เอาเด้อบาดนี้
บ่ได้ใส่ครับ
ใส่ใบไม้ใส่ขี้ไก่ใส่ดินถุงสามอย่าง
แม่น ครับครับเวลาเฮาคลุกเคี่ยวไปละวันมันก็สิเปีย ถ้าสมมุติว่านี่นี่ที่เฮามองเห็นนี่เฮาจะเอา เวลาเฮาต้องการจะรสชาติให้มันดีนี่เฮาจะเอา เอาอะไรล่ะ ไอ้ ไอ้ถ่านไฟนะครับขี้เถ้า
ขี้เถ้าไฟ
ครับผมขี้เถ้าไฟถ้ามาเสริมปุ๋ยใส่อีกคือขี้ไก่ เสริมใส่กับขี้เถ้าไฟในจังหน่อย
ปุ๋ยปุ๋ยนี่คือปุ๋ยอย่างขี้เถ้าไฟนี่บ่ครับ
แม่ขี้เถ้าไฟถ้าปรุงรสให้มันไหนหมายความว่า
หวาน
ต้องการอยากให้เพิ่นหวาน
โอ้
ลักษณะนี้นะครับ
ตอนนี้พ่อขายโลเท่าไหร่พวกนี้
มะเขือเทศนี่ขายกิโลละแปดสิบบาทครับอยู่ที่สวนนี่นะครับ
โอ้ สวนนี่
แมน
ขายดีวะพ่อ
จะไปกิโลก็ต้องเบิดทุกครั้งเดียว <laughs> ก็จะว่าขายดีก็แม่น
บ่ อู้ราคาดีปานนี้พ่อคือว่าปลูกจักสิบโรงเรือน
<laughs>
<laughs> จำเป็นบ่ครับพ่อเฮาต้องเฮ็ดห่านเอาเจาะ
ครับมันควรดูแลง่ายกว่านะครับ
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายกว่าอยู่พื้นดินครับ
โอ้
เอ่อก็มีหลายอย่างที่ต้องต้องดูแลง่ายกว่านะครับ
ดู การเฮ็ดก็เป็น กระเบื้อง
ครับผมต้องพื้นกระเบื้อง
อันมุงหลังคานะครับปูพื้นแล้วก็ตามด้วยไอ้ผ้าแยงผ้าแยงเขียวเฮาธรรมดา
สายยางเขียว ครับผม
เย็บขอบโค้งใหม่หรือโค้งเล็กแล้วแต่สะดวกนะพ่อเนาะ
แมน
ไผมักโค้งใหม่ก็ได้แต่ว่าต้องคอยแข็งแกร่งจักหน่อยนึง
ครับ ต้องใส่โครงเหล็ก
ปลูกได้ตลอด
ปลูกได้ตลอดครับ ปุ๋ยหมักถ้ามันจืดไปเข้ากับเสริมใส่ไหม
เติมเข้าไป
เพราะว่าน้ำหนักเธอก็บ่บ่หลายอยู่แล้ว
โอ้บางเบาเบาๆนะพ่อเนาะนี่
เราก็เสริมตาม ครับผม
บ่ได้บ่ได้หนักเนาะ
มันก็บ่ค่อยหนักอยู่แล้ว